ใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็สวัสดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยอ่ะวันนี้ผมจะทำข้าวหมูอบ ไม่ใช่หมูอบแบบฝรั่งนะ คือหมูอบแบบฝรั่งจะเป็นลักษณะเหมือนมีซอสมีอะไรแต่พี่นึกภาพข้าวหมูอบแบบไทยๆได้ไหมคือถ้าพี่ไปกินร้านอาหารบางร้านสมัยโบราณอย่างร้านข้าวมันไก่บางร้านอ่ะมันจะมีข้าวหมูอบขายด้วยนึกออกไหมเป็นข้าวมันหมูอบอะไรก็ว่าไปซึ่งวันนี้ เราจะสอนทำหมูอบแบบไทยๆข้าวหมูอบเป็นลักษณะข้าวหมูอบแบบไทยๆมีอะไรบ้างอันดับแรกพี่มาดูนะผมแนะนำนะครับเนื้อเนี่ยใช้สันคอ
อืม
คอแท้ก็ไม่เอามันเยอะไปเดี๋ยวเลี่ยน
ค่ะ
เป็นเนื้อ สันนอกมันก็จะไม่มีมันเลยมันก็จะกระด้างไปไม่อร่อยเพราะฉะนั้นสันคอก้อนใหญ่ๆแบบนี้ได้เลย
นี่
ก้อนใหญ่ๆสวยๆอย่าไปซื้อบางๆเล็กๆเวลาอบออกมาแล้วมันไม่น่ากิน
ค่ะ
ให้มันใหญ่ๆสวยๆแบบนี้แหละครับผมอ่ะแล้วก็จะมีเครื่องที่ใช้ในการหมักในการทำก็คือ3เกลอ
ค่ะ
รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับผม ตัวนี้ครับแล้วก็
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเดี๋ยวผมจะมาสอนก็จะมีพริกจินดาแดงกับกระเทียมนะตอนนี้ ขอบคุณเลขหนึ่งที่กดเข้ามานะครับมา อันดับแรกเรามาหมักกันก่อน นะครับผมเรามาหมักกันก่อนเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะเอารากผักชีใส่ไปในนี้เลย เดี๋ยวเราใช้ไม่หมดไม้เดี๋ยวไม้ถ้าใช้ไม่หมดเนี่ยเดี๋ยวไม้เอาไปเข้าช่องฟรีซเอาไปเข้าช่องฟรีซเก็บไว้ได้เวลาออกมาใช้มันจะนิ่มๆเละๆช่างมันพี่เราต้องการแค่กลิ่นใช้ได้เลย
อ๋อ
นะครับผมไม่ต้องกลัวเราไม่ได้เอาตัวเราไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่ารากมันจะกรอบหรือไม่กรอบรากผักชียังไงพี่ก็ตำให้เละฉะนั้นเวลาซื้อผักชีมารากผักชีเอาไปเข้าตู้เย็นไว้อย่าทิ้งเพราะว่าเวลาต้องการใช้บางทีมันซื้อแค่รากมันไม่คุ้มพี่มันเสียตังค์เอาไปเก็บไว้เลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็กระเทียมรากผักชีกระเทียมนะครับผมปริมาณอ่ะมันจะเท่าๆกันแต่ว่าพริกไทยจะน้อยกว่าถ้าพริกไทยเท่ากับอันอื่นมันจะเผ็ดไป มา ขอบคุณสวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับเรามาเตรียมสามเกลอเพื่อหมักหมูกัน
ของเราพริกไทยเป็นแบบผงอยู่แล้วนะ
พริกไทยผมเป็นผงอยู่แล้ว
เป็นแบบบิด
ผมก็ไม่ต้องใส่ลงไปผมไม่ชอบใช้ครกเพราะว่ามันหนักมันล้างยากแล้วมันก็ชอบแตกผมใช้อันเนี้ย อันซื้อครกหนึ่งอันอ่ะซื้อกระป๋องนี้ได้20อัน
ใช้ไปเลยทั้งปีอันนี้ก็ปีแล้วนะเนี่ย
ใช่
ซื้ออันเดียวใช้ได้เป็นปีถ้าพี่ไม่แบบเอาไปโดนไฟนะ
โอเคมา ครับผมได้รากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วเหมือนใส่กระเทียมเยอะไป <laughs> ไม่เห็นรากผักชีเลย
ไม่เห็นรากผักชี
เห็นแต่กระเทียม
นี่
โอเคนะครับ หมูสันนอกชิ้นเนี่ยหนาประมาณเกือบนิ้วหนึ่งได้นะ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็เอาพวกนี้ใส่ลงไปเลยจ้า เนี่ยพวกนี้มันจะทำให้ได้กลิ่นและรสแบบไทยๆนะ หมักเอาไปหมักก่อน จริงๆถ้าพี่จะทำให้อร่อยจริงพี่ต้องหมักสักชั่วโมงหนึ่งนะ แต่วันนี้ผมแบบเหมือนไลฟ์สดให้ดูอ่ะผมอาจจะแบบหมักแค่แป๊บเดียวแล้วก็เอาไปอบเลยแต่ถ้าพี่หมักนานๆก็จะอร่อยขึ้นนะ อันนี้แบบโบราณเลยนะรากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็นี่ พริกไทยนะเมื่อกี้รากผักชีแล้วนะ กระเทียมแล้วคราวนี้ก็พริกไทยใส่ลงไป ถ้ามีเนี่ยลืมไปถ้ามีพริกไทยป่นก็ได้อย่างนี้ก็ได้ เนี่ยไม่ต้องตำลืมเนี่ยอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ง่ายเลย
นี่ ปน
พริกไทยป่นก็ได้เลยพี่อย่างนี้ เอาละ นะครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้ว3เกลอเนาะ เรียบร้อยไปแล้วต่อไปก็ เครื่องหมักอื่นนะครับผมตอนนี้ ผมไม่ได้ใช้น้ำมันหอยมานานแล้วอ่ะผมตั้งแต่กินเจใช้น้ำมันเห็ดหอม และกลายเป็นชอบน้ำมันเห็ดหอมไปเลย รู้สึกว่ากลิ่นมันดีกว่าน้ำมันหอยไม่รู้ทำไมก็เลยกลายเป็นใช้น้ำมันเห็ดหอมทำอาหารตลอดเลยถ้าพี่ลองเปลี่ยนดูก็ได้ผมว่ามันกลิ่นมันดีกว่าน้ำมันหอยมันกลิ่นมันเป็นกลิ่นเห็ดหอมอะเนาะ อันนี้นะครับก็อันนี้ชิ้นใหญ่หน่อยก็สักประมาณช้อนนึงแบบพูนๆถ้าพี่ทำชิ้นเล็กๆก็ช้อนเดียวพอดีพอดีได้นะ แบบนี้ แล้วก็เอาซอสถั่วเหลือง อันนี้จะไม่ใช้ซีอิ๊วขาวใช้ซอสถั่วเหลืองดีกว่าเพราะว่ามันจะเข้มข้นกว่าซอสถั่วเหลืองเนี่ยจะมีรสชาติเข้มข้นกว่าซีอิ๊วขาวนะครับแต่ซีอิ๊วขาวจะได้เรื่องความหอมมากกว่าซอสถั่วเหลืองนะ ตัวนี้ก็1ช้อนไปเลยพี่1ช้อนไปเลยเข้มข้นเข้มข้นไปเลย แล้วก็น้ำตาลทรายก็อีก1ช้อน
ของเราช้อนเล็กนะ
ของเราช้อนเล็กผมต้องตัก4ครั้งเท่ากับช้อนใหญ่1ครั้งนะ ถ้าพี่ทำเองพี่ก็ ตักแค่ช้อนเดียวแล้วก็ ทีเด็ดสุดของผม ผงปรุงรสตาเชฟบุ๊กถ้าพี่ไม่มีปกติเวลาพี่หมักเนื้อหมูเนี่ยเวลาพี่ไปซื้อตามซูเปอร์เขาจะเรียกว่าอโรมา ใช้ได้เหมือนกันแต่อโรมาจะเค็มกว่าของผมหน่อยพี่ต้องใส่น้อยกว่าของผม อันนี้ผมใส่ประมาณ1ช้อนชาพอ อันนี้ก็หมักไปเลยครับพี่ถ้าเกิดพี่ไม่ขี้เกียจอย่างผมเนี่ยผมขี้เกียจเลอะมือเนี่ยผมก็คน <laughs> ถ้าพี่ไม่ขี้เกียจพี่ก็เอามือนวดไปเลยนะอ่ะผมลืมของสำคัญไปอย่างหนึ่ง น้ำมันจำเป็น น้ำมันนะครับมันจะเป็นตัวที่ช่วยแบบเหมือนทำให้หมูเนี่ยมันไม่แห้งไม่กระด้าง แล้วก็เราจะใช้น้ำมันเนี่ยเป็นตัวที่พาเครื่องหมักให้มันไหลไปให้ทั่วไม่งั้นบางทีน้ำตาลมันอาจจะอยู่จุดเดียวซีอิ๊วอาจจะอยู่จุดเดียวแต่เราใช้น้ำมันช่วย เพราะฉะนั้นน้ำมันต้องเป็นน้ำมันที่ไม่เป็นไขอย่างเช่นน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มไม่ได้ นะครับน้ำมันรำข้าวได้น้ำมันมะกอกได้น้ำมันประมาณ1ช้อนโต๊ะพี่ใส่ไปเลยอย่างนี้ หมักแล้วนี่เนี่ยดูเข้มข้นไหม พี่ต้องหมักอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆเลยครึ่งชั่วโมงก็ยังดีจะให้ดี1ชั่วโมงเอาไปเข้าตู้เย็นเด้อไม่ได้ทำแล้ววางไว้ข้างนอกแล้วมันเน่านะ
ค่ะ
ไปเข้าตู้เย็นนะ ประมาณนั้นอ่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเลยพี่ อันนี้เราเป็นหม้อสุญญากาศเชฟบุ๊คข้อดีของหม้อใบนี้คือผิวด้านในเป็นเซรามิก พอมันเป็นเซรามิกอ่ะ มันจะไม่ติดด้วยนะนี่ผมไม่ได้ผมใส่น้ำมันนิดนึง นิดเดียวเดี๋ยวเราจะเอาหมูเนี่ยลงไปจี่ก่อนการเอาหมูลงไปจี่เนี่ยโอ้พูดแล้วดูแล้วหม้อหรูหราแต่พูดจี่แล้วดูหมดราคาเลยเนาะเอาลงไปย่างนิดๆถามว่าลงไปย่างนิดๆข้อดีคือยังไง เวลาเราเอาหมูทุกอย่างไปย่างเนี่ยหนึ่งนะถ้าเข้าใจง่ายๆคือเวลาที่เราอบไปเรื่อยๆเนี่ยเนื้อสัตว์ที่มันสุกด้านนอกแล้วมันจะไม่เละมันจะคงรูปแต่จริงๆแล้วที่เราต้องย่างเนี่ยมันเป็นการเก็บรสชาติเอาไว้เราให้น้ำไฟอ่อนๆไม่ต้องแรงแต่ให้มันร้อนก่อนพอเราเอาหมูลงไปแนบฟึบผิวด้านนอกสุก แล้วก็กลับอีกด้านนึงให้ผิวสุกแล้วพอพี่ใส่น้ำลงไปอบลงไปต้มลงไปตุ๋นมันเนี่ย รสชาติหมูมันจะไม่ทะลักออกมาเพราะผิวมันสุกแล้วไงเหมือนกับเป็นการฉาบเอาไว้นั่นคือวัตถุประสงค์หลักของมันนะ มา อันนี้ร้อนแล้วเราทำในหม้อนี้ได้เลยไม่ติดแต่ถ้าพี่ไม่ได้ใช้หม้อผมเนี่ยพี่ก็ต้องไปทำในกระทะก่อนแล้วค่อยมาใส่หม้อถ้าพี่ทำในหม้อเลยสุดท้ายพอตอนพี่อบไปมันจะไหม้ก้นหมดเลยนะมันจะติดอ่ะ อันนี้ผมก็จีลง เนี่ยพี่ดูเห็นลื่นเลยเห็นไหม ไฟปานกลางนะแต่หม้อมันร้อนดี อย่าใช้ไฟแรงเดี๋ยวพวกพริกกระเทียมอะไรมันไหม้เนี่ยเห็นไหม ให้มันสุกด้านนอกแล้วไม้ได้กลิ่นหอมไหม
หอม
กลิ่นหอมของเครื่องปรุงอ่ะที่มันผัดกับกระทะอ่ะมันก็จะทำให้เวลาเราทำหมูอบออกมามันหอมกว่าการปรุงปกติงั้นพี่ต้องใช้ไฟปานกลางถ้าพี่ใช้ไฟแรงเครื่องปรุงพี่มันจะไหม้ พวกกระเทียมพวกอะไรเงี้ยมันจะไหม้ไอเดี๋ยวใครซื้อหม้อไอพวกที่คีบอะไรพวกนี้ผมแถมไปให้เพราะว่าหม้อตัวนี้มันเป็นผิวเซรามิกถ้าพี่ไปใช้ตะหลิวเหล็กที่คีบเหล็กเดี๋ยวมันทำหม้อเป็นรอยเสียดายเดี๋ยวผมแถมไปให้ครบเซต นะจะได้ไม่ต้องไปกลัวว่าหม้อจะเป็นรอยใช้ของเขาได้เลยนะสบายใจ
อืม
นะไฟอ่อนนะพี่บางคนบอกเชฟบอกไฟอ่อนทำไมดูเหมือนไฟมันแรงจังพี่ดูด้วยตาตัวเองว่าอ่อนไหม
นะ
ไฟอ่อนนะครับผมบอกเลยนะไฟอ่อนนะไม่ใช่ไฟฟู่ไฟแรงนะไฟเตาบ้านนะ ครับไฟกลางดีกว่าอย่าเรียกว่าไฟอ่อนเรียกไฟกลางดีกว่า อ่ะ โอเคเสร็จแล้วครับใส่น้ำและผิวด้านนอกสุกอ่ะบางคนบอกว่ารู้ได้ไงว่าเสร็จแล้วหนึ่งถ้าไฟแรงไปเครื่องมันจะไหม้อย่าไปนานไปเครื่องมันจะไหม้แล้วดูผิวด้านนอกสุกแล้วเห็นไหม
ค่ะ
ข้างในไม่สุกช่างมันเอาแค่ข้างนอกสุกแต่อย่าให้เครื่องมันไหม้ หลังจากนั้นพี่ใส่น้ำแล้วครับใส่น้ำไม่ท่วมหมูเลย ใส่น้ำให้มันท่วมหมูเดี๋ยวมันจะได้ตุ๋นหรืออบไปเลยแล้วก็เอาเครื่องทั้งหมดที่เราหมักใส่ลงไปพี่เสียดาย เนี่ยก็คือไม่ต้องปรุงอะไรแล้วพี่แค่นี้จบเลย ถ้าใครอยากได้สีเข้มก็เติมซีอิ๊วดำไปหน่อย
อืม
ให้มันน่ากิน
อืมหอมกลิ่น
หอมไหม
หอมกลิ่นเครื่อง
ใช่เวลาผมทำอาหารหลายๆอย่างผมจะบอกพี่ว่าเวลาอะไรที่มันมีซอสหรือมีอะไรก็ตามเนี่ยมันควรเอาซอสไปผัดก่อนไม่ใช่แบบว่าเอาเครื่องปรุงมาลอยๆข้างบนแบบตอนเสร็จไงมันไม่มีกลิ่นมันขาดกลิ่นไปเสียดาย
อืม
เสียดายเสียดายไหมเนี่ยดูดิเครื่องปรุงเราเห็นไหม
ล้างเลย
ใช่ล้างไปเลย
เดี๋ยวนะ
พวกนี้แหละความอร่อยทั้งนั้นเลย เนาะ
อืม
เอาละปกติหมูอบเนี่ย
กล้วยมายังคะยังเลยจ้า
ยังจะไม่มิ้ง
แม่ขับพรุ่งนี้
กลับพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ขายก็วันพุธเนาะ
พฤหัสอ่ะวันนี้วันอังคาร
เอานี้วันอังคารแล้วเหรอ
ใช่พรุ่งนี้วันพุธ
กว่าจะได้ขายก็วันพฤหัสนะพี่อ่ะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเติมซีอิ๊วดำเล็กน้อยให้สีมันสวยๆเนาะ เรามีซีอิ๊วดำแล้วใช่ไหมนี่ซีอิ๊วดำมืออาชีพ เฮ้ยของปลอมมันเนี่ยฉลากมันสีซีดอ่ะ
ไม่รู้
<laughs>
เด็กสมบูรณ์หรือเปล่า
ซีอิ๊วดำปลอมอ่ะ อันนี้มันยี่ห้อเด็กเป็นโปลิโออ่ะ มันไม่สมบูรณ์ อ่ะ นิดนึงครับ อย่าเยอะนะพี่
ร้อนนะ
เหยาะ พี่อย่าลืมว่า บางคนบอกโอ๊ยใส่เยอะๆเห็นมันขาวเดี๋ยวเวลามันอบเสร็จน้ำมันต้องน้อยลงพอน้ำมันน้อยลงสีมันจะต้องเข้มขึ้น นะ
นี่ก็ร้อนเร็วแล้วก็
ร้อนเร็วร้อนเร็วร้อนนานจริงๆแล้วจุดเด่นของเซรามิกไม่ใช่ร้อนเร็วแต่เป็นเรื่องร้อนนานมันเหมือนหม้อตุ๋นแบบสไตล์คนจีนทำอาหารอ่ะ อ่ะปิดฝาเลยพี่
โอเค
หม้อตัวนี้ <coughs> หม้อตัวนี้เป็นระบบที่ เขาออกแบบมาให้คนบ้านใช้ได้ก็คือวางฝาลงไปถ้าเกิดพี่ไม่ปิดฝาไม่ปิดถูเข้ามานี่คือหม้อธรรมดาไม่เป็นสุญญากาศเป็นหม้อธรรมดาพี่ทำต้มทำแกงทำอะไรได้ปกติต้มจืดแต่ถ้าพี่อยากให้มันเป็นหม้อสุญญากาศทำให้อาหารเปื่อยเร็วนะ กดเข้าไปแค่นี้ เป็นแล้วมันทำงานเองพี่ไม่ต้องไปตั้งไม่ต้องไปหมุนเลยมันทำงานเองเลยแค่นี้เลยเดี๋ยวเราลองมาดูกันแล้วกันเดี๋ยวผมจะลองดูว่าเลยเวลาเท่าไหร่ที่จะทำให้นุ่มนะแต่ตอนนี้ระหว่างรอเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มกันเวลาจะจับเวลาพี่ควรจะเริ่มจับจากตอนมันเดือดนะ ไม่ใช่ว่าแบบเอามาใส่ปั๊บแล้วจับเลยนะ อ่ะ ตอนนี้ระหว่างรอเราจะลองทำน้ำจิ้มเราจะลองใส่น้อยๆแล้วกันนะเมื่อกี้พี่ก็บอกน้อยๆผมลองใส่2เม็ดแล้วกันนะว่าเป็นยังไง เอาละมา ใส่2เม็ดดูก่อนนะเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเวลาใส่น้อยๆมันไม่ปั่นใช่ไหม
ค่ะมันไม่ขาด
มันไม่ขาดเอาละโอเค ผมขาดนะพี่ดูดิ
อืมเนี่ย
เนี่ย 2เม็ดเองพี่ดูดิ แต่ผมต้องบอกก่อนนะนี่คือเครื่องสับมันจะไม่ละเอียดเหมือนตำ
อืม
อันนี้ต้องบอกกันก่อนนะเราไม่ได้มาหลอกขายของอันนี้เรียกว่าเครื่องสับมือมันจะไม่ละเอียดเหมือนพี่ใช้ครกตำนะครับผมต้องบอกก่อน
ค่ะ
คือถ้าพี่จะเอาให้มันแหลกแบบเป็นพริกแกงอย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เหมือนกัน แต่ว่าจะเม็ดเดียวหรือ2เม็ดผมใช้มันสับนะพี่นะ
ที่เขาบอกใส่4-5 เม็ดไม่ขาดนี่ของเรา2 เม็ด
ใช่แต่มันจะไม่ได้แหลกละเอียดเหมือนตำผมบอกก่อน
ค่ะมันจะสับนะ
อ่ะ
อารมณ์แบบสับ
อันนี้เราจะทำน้ำจิ้ม ถ้าพี่ไม่กินเผ็ดพี่ใช้พริกชี้ฟ้าด้วยก็ได้ นะครับผมอันนี้ของผมวันนี้เราไม่มีพริกชี้ฟ้าแดง
ค่ะ
เราก็เลยพริกจินดาเยอะหน่อยเพราะฉะนั้นก็อย่าใส่กระเทียมไปเยอะ เพราะเดี๋ยวมันจะเผ็ดนะแต่ว่าถ้าเกิดตามร้านที่เขาไม่เอาเผ็ดอ่ะก็ใช้พริกชี้ฟ้าแดงหรือถ้าจะให้อร่อยใช้พริกชี้ฟ้าส้มผสม ตามชอบพี่พวกนี้ไม่มีปัญหาเราตามชอบได้เลย
นี่ชอบกระเทียมเยอะก็ใส่เยอะนะคะ
ค่ะแต่ว่าเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ คือเขาจะบอกว่าเวลาไปดูสูตรที่เขาจะบอกว่าให้ใส่เกลือแต่ไม่เคยมีใครบอกว่าให้ใส่เกลือตอนไหน
อืม
นะ มันต้องใส่ตอนนี้เลย มันต้องใส่ตอนที่สับเลยต้องใส่เกลือลงไปเลยเพราะอะไรรู้ไหม เกลือเนี่ยนอกจากมันจะให้รสเค็มแต่อีกอย่างหนึ่งมันจะทำให้พริกอะสีสวยมากเดี๋ยวดูได้เลย นะครับเกลือประมาณสักนี่ก็1ช้อนชาก็พอแล้วเนี่ย ให้ดูได้เลย แบบค้างๆไว้ใหม่อย่ารีบ1ช้อนชาอย่างนี้ได้เลยพี่ แล้วก็เดี๋ยวเราก็สับกันไปเลย เกลือนะพริกเพิกกระเทียมพี่นะสับเสร็จไม่ดำเลย นะมา ผมต้องบอกพี่ก่อนว่าอย่าไป fix มา
ช่วย
ผมต้องบอกพี่ก่อนว่าอย่าไป fix สูตรเพราะอะไรรู้ไหม คนเราชอบรสไม่เหมือนกัน สมมุติผมแนะนำไปแบบนี้แต่พี่ชอบเปรี้ยวกว่านี้เค็มกว่านี้หวานกว่านี้พี่ปรับได้หมดเลยแต่น้ำจิ้มแบบนี้จะไม่มีน้ำปลานะ มันจะเป็นเค็มอะไรมันจะเป็นเค็มเกลือที่เราใส่ไปถ้าใครชอบเค็มเยอะก็เติม หรือถ้าใครแบบติดไอ้พวกเนี้ยพวกผงปรุงรสอ่ะก็ใช้ผงปรุงรสก็ได้เหมือนกัน มันก็จะได้รสอีกแบบหนึ่ง แต่ก็มันจะได้เปรี้ยวน้ำส้มสายชูนะครับตัวนี้
สวัสดีพี่สมพรค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยแล้วก็เปรี้ยวน้ำส้มสายชู ประมาณนี้ก็ลองใส่ไปแล้วค่อยๆชิมพี่พวกเนี้ย ใช้ค่อยๆชิมเอาพี่แล้วก็บางสูตรก็ไม่มีน้ำตาลแต่แน่นอนถ้าเป็นเชฟบุ๊กก็ไม่พลาดอยู่แล้วเรื่องน้ำตาลนะผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องปรุงเหมือนผมใส่น้ำตาลแค่นิดเดียว ไม่ได้เอาออกหวานเอาให้กลมกล่อม
ใครไม่กินหวานก็ ใครไม่กินหวานก็ไม่ต้องใส่
ไม่ใส่ทีแล้วสูตรส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยใส่กันแต่ผมเป็นคนชอบแบบมีหวานหวานไงอันนี้ก็จะออกเปรี้ยวนำหวานตามแล้วก็จะมีเค็มเล็กน้อยจากเกลือแนะนำเลยว่าเป็นเกลือจะดีกว่าน้ำปลา น้ำปลาจะไม่ดีเพราะว่าไอตัวเวลาเราใช้น้ำจิ้มหมูแบบเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นแบบเหมือนกินข้าวขาหมูนึกออกไหมมันจะเป็นกลิ่นเปรี้ยวๆมันจะไม่ได้มีกลิ่นเค็มแบบซีฟู้ดอ่ะ มันไม่เหมือนกันที่มันจะไม่เข้าไง
ค่ะ
เดือดเดือดเงี้ยเปิดเลย ไม่เป็นอะไรแต่หม้อแรงดันถ้าเปิดอันตรายมากต้องย้ำกันอย่าไปทำตาม
โอ้สีกำลังสวยเลย
เป็นไง ตัวนี้ มา 17 นาที
นี่ 17 นาที
โอเคมาเอาขึ้นแล้ว หอมมากเลยอ่ะ
ใช่ ปิดแก๊สไหมคะ
เดี๋ยวนี่ดูแล้วมันไม่เนี่ยมันมีรอยไหม้แต่มันไม่ติดก้นเห็นนะเพราะว่าหม้อเรามันไม่ติดอ่ะทีนี้ผมไม่ปิดแก๊สเพราะอะไร
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะให้พี่ดูนิดนึงว่าหม้อมันจะเดือดต่อได้นานแค่ไหนนะ
อ๋อ
คือหม้อตัวนี้ความพิเศษของความเป็นสุญญากาศเนี่ยมันจะทำให้พี่ประหยัดแก๊สมากถ้าพี่แบบพี่สามารถตุ๋นของโดยที่ไม่ปิดไฟได้เป็นชั่วโมงนะพี่ดูนะตอนนี้เดือดพล่านๆเลยนะผมปิดไฟนะ ทุกคนดูนะครับอันนี้ไม่มีไฟ
อ่าเอาปิดแล้วนะ
ไม่มีไฟผมวางเอาไว้อ่ะให้ดูนิดนึงอ่ะน้องมาให้เอากล้องมาให้พี่เขาดูนิดนึง อันนี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์มากที่ผมก็เพิ่งรู้ เห็นไหมว่ามันเดือดอยู่
นั่นนะ
มันจะขยับแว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 บเป็นเดือดเป็นฟองเห็นไหม
ขยับ ค่ะ
อ่ะตอนนี้นาทีเท่าไหร่มาดู
41 40อ่ะข้างบน
อ่ะ นาทีที่40นะ
ค่ะ
นาทีที่40เดี๋ยวพี่มาดูกันว่า
เปิดทิ้งเอาไว้ก่อน
ผมจะทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ยโดยที่ไม่เปิดฝามาดูกันว่าหม้อผมจะเดือดต่อได้กี่นาทีอ่ะ
อ่า
ระหว่างนี้เรามาดูหมูเราดีกว่า โอ้ย
ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย
หนามาก
สิแล้วหมูนะ
นี่หนานี่หนานี่หนาโอ้โหนุ่มนุ่มนุ่มดูดิ
โอ้
ดูมีดลงดิรู้เลยว่านุ่มดูดิ
โอ้ my god
นุ่มดูดิเห็นไหม นุ่มชัดเจนเลยดูดิ
อื้อหือมันแทรกนิด
อย่างนุ่มเลยดูดิ แล้วอย่างเงี้ยไม่แข็งไม่กระด้างเลยอร่อย
นี่พี่ สุกนะ
สุกดิสุกแต่ฉ่ำไงเพราะเราบอกแล้วว่าเราฉาบด้านนอกไว้แต่อันเนี้ยที่ผมทำตอนนี้ผิดนะพี่ พี่ต้องวางหมูทิ้งไว้ประมาณ3นาที ให้มันหายเดือดก่อนเวลาเราหั่นตอนเดือดๆพี่เห็นไหมมันจะมีน้ำหวานไหลออกมาไม้ต้องเอามาแคบๆใกล้ๆจะเห็นเลยเนี่ยน้ำหวานไหลออกมาจากหมูเต็มเลยเห็นไหม
อ๋อ ค่ะ อืม
เพราะว่ามันเดือดอยู่เวลาคนทำสเต็กอะไรเนี่ยเสร็จแล้วต้องวางไว้ประมาณสัก3นาที ให้ภายในเนี่ยมันหยุดเดือดแล้วค่อยหั่นถ้าหั่นตอนนี้ข้อเสียคือน้ำหวานข้างในจะทะลักออกมาเยอะ
อืม เพิ่งเข้ามาใช้หมูส่วนไหนคะ
สันคอพี่สันคอได้เลยเนี่ย
อืม โอ้ยหิวเลย
โหน่ากินดูดินุ่มมากดูดิ ไม้แคบๆไปเลยเนี่ยให้พี่เขาเห็นได้เลย นุ่มนุ่มจริงคือถามว่าจริงๆแล้วอันนี้ก็คือใช้ได้แล้วถ้าพี่ไม่ได้อยากแบบนุ่มมากนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดจะเอาแบบนุ่มมากๆเนี่ย ก็แปลว่าไม่เกิน30นาทีอะ
อืม
ซึ่งปกติเขาตุ๋นเป็นชั่วโมงไง
ใช่ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งประหยัด
ลดเวลามา
เฮ้ยแต่นุ่มพี่ดูดิอ่ะไม้ให้พี่ก็ดูเนี่ยพี่ดู เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นมันนุ่มไหม
อืม เด้งเลย
มันเด้งเลยนะ นี่คือข้อดีของหม้อสุญญากาศอีกอย่างหนึ่งคือมันทำให้ของนุ่มด้วยแต่ว่าจะทำให้ของไม่เละแล้วก็สีสวย
อืม
เพราะว่าเวลาเราทำอาหารในภาวะสุญญากาศอะเนาะเหมือนเวลาเชฟเขาชอบพูดอะซูวีก็คือเอาหมูเนื้อสัตว์ไปใส่ในถุงสุญญากาศแล้วก็มาทำให้สุกในอุณหภูมิต่ำๆแล้วรสชาติจะดีกว่าจะนุ่มกว่าจะอร่อยกว่านั่นแหละเกาหลีเขาก็ฉลาดไง เครื่องซูวีเครื่องเป็นหมื่นเกาหลีทำหม้อมาเนี่ยเหลือแค่ใบละ 2-3 พันบาทเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวเราบอกโปรนะคะพี่ขา
เจ๋งไปเลย เดี๋ยวเราบอกโปรช่วงท้ายนะพี่แป๊บเดียวผมขอจัดจานก่อน
ขอบคุณ9กไก่พอพานค่ะ
ตอนนี้ซื้อโปรเล็กไปก่อนได้เลยแต่โปรเล็กอาจจะหมดก่อนหม้อนะ
อืม
หม้อยังมีเยอะเนี่ย เอาผมเอาไม้เอาตรงมันๆแล้วกันนะไม่มันไม้ไม่ชอบอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
นี่นี่อย่างงี้
อือหือ
ดูดิ น่ากินไหม
น่ากินมาก
เนี่ยง่ายๆเนี่ยเรียง พี่ผมว่าพี่ดูไม้ให้พี่เขาดูแคบๆพี่ดูแคบๆพี่ก็รู้ว่าหมูมันนุ่ม
ใช่ฉ่ำมาก
เนี่ยพี่ดูเนี่ยพี่ผมกดให้ดูเนี่ยนุ่มไหมดูดิ
เนี่ย
เนี่ยนุ่มเลยเห็นไหม
อือหือ
หมูนุ่มนะก็คือวันเมื่อกี้18นาทีเพราะเราคุยไปอีก
ค่ะ
18นาทีได้ขนาดนี้ถือว่าดีมากเพราะฉะนั้นถ้าพี่ไปทำจริงๆเนี่ยถ้าเอาแบบขายได้แบบเนียนๆเลยนะไม่ต้องเกิน30นาที
ตุนไปเลย
นะครึ่งพี่ตุ๋นหมูครึ่งชั่วโมงขายได้นี่โคตรคุ้มนะปกติเขาตุ๋นกันเป็นชั่วโมง
ใช่ประหยัดเวลาไปอีก
อยากให้มันข้นก็ใส่แป้งได้นะน้ำ
น่ากินมาก
แล้วไม้ให้พี่เขาดูหม้อหม้อไม่ติดนะครับดูได้เลยนะ เดี๋ยวเขี่ยให้ดูอีกทีหนึ่งหม้อไม่มีติดนะพี่ดูเลยเห็นไหม
อืม
ไม่มีติดนะครับเมื่อกี้เราไม่ได้ขยับหมูหรืออะไรเลยพี่ดูตรงกลางเห็นไหมไม่มีรอยติดเลยเห็นไหม
ค่ะ
ไม่มีรอยติดเลยนะครับเพราะว่าหม้อเป็นผิวเคลือบนะอ่ะ โอเค ตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็แต่งหน้าด้วยผักชีนิดนึง เนี่ยเวลากินจานนี้นะ จะรู้สึกว่าทำไมไม่มีผักเลยวะ <laughs>
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ทำกินง่ายทำขายดี เดี๋ยวหาถ้วยน้ำจิ้มสวยๆก่อน ไม่มีใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไร เขายังไม่เอามาคืนเราเหรอถ้วย
ข้างล่างน่าจะอยู่เขาน่าจะเอามาคืนแล้วหนูเห็นเขาเอาของมาผูกไว้
เอามาแล้วเหรอ
เป็นบางส่วน
อ่ะมีอยู่อันเล็กๆ พี่จานชามภาชนะสำคัญพี่อยากให้สวยจานชามต้องสวย
ไข่ดาวเป็นอย่างไรบ้างคะคิดถึงน้องค่ะติดตามมานานแล้ว
ไข่ดาวตอนนี้อายุมากแล้วพี่ตามองไม่เห็นแล้วแต่ก็ยังแบบยังมีความอารมณ์ดีอยู่นะยังวิ่งเล่นได้อะไรได้แต่ก็ถือว่า แบบ <coughs> ตามอายุนะพี่นะ
อื้อหือ นี่ทำขายได้เลย
นี่เนี่ยน่ากินไหมดู เนี่ยจานนี้ ทำกินเองก็ได้ทำขายก็ดี
นี่กินที่ร้านมันไม่อีกน้ำใจ
แล้วก็บอกนิดนึง อันนี้ฝากไปด้วยถ้าใครทำขายอ่ะ เวลาที่ไปซื้อข้าวหมูอบข้าวอะไรเงี้ยอย่าหวงน้ำราดผมเลยพี่
<laughs>
ให้กันน้อยจังเป็นไรไม่รู้นี่ราดมาดิช่ำๆอย่างเงี้ย มันน่ากินกว่าจะเก็บไว้ทำไมอ่ะ ราดไปดีเนี่ยเนี่ยมีก็ราดไปคลุกข้าวกินเนี่ยให้มันไหลๆออกมาอย่างนี้เลย
เขาจะได้จะอร่อย
ใช่จะงกทำไมน้ำราดอ่ะไม่เข้าใจ จะเก็บอะไรเอาไปใส่ห่อขายต่อหรือไปขึ้นชิ่งบูชาฮะ
อันนี้เก็บกด อันนี้อะไร เครื่อง
เครื่องคือไม่รู้เขาจะเก็บไว้ทำไมอ่ะ ครับผมโอเคถ้ายังไงฝากแชร์ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
น่ากินว่ะ
อืม